อ่าสวัสดีครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้การเขียนโปรแกรม graphics สอง ดี ด้วยภาษา Java นะครับ วันนี้ผมจะใช้ NetBeans นะครับ <coughs> อ่าเริ่มต้นด้วยการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา เลือกเป็น Java Application แล้วก็ ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์แล้วก็หาที่เก็บไฟล์นะครับ จริงๆแล้ว graphics สอง ดี เนี่ยก็คือ ไม่ได้ต่างจาก graphics ธรรมดานะครับ คือมันเพียงแค่มี ฟังก์ชันและคลาส ที่เพิ่มเติมเข้ามาอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ <coughs> หาที่เก็บไฟล์แล้วก็กด finish หลังจากที่เราได้ new project ขึ้นมาแล้วนะครับ ที่ default package นะครับ คลิกขวาเลือก new j frame form นะครับ เราจะสร้างฟอร์มขึ้นมา แต่เราไม่ได้เขียนโค้ดเองนะครับ เราจะให้ NetBeans generate code ขึ้นมาให้เนี่ยตั้งชื่อว่า main form จากนั้นกด finish สำหรับในภาษา Java นะครับ <coughs> คลาสทุกคลาสนะครับ เกือบทุกคลาสนะครับใน ในแพ็กเกจ java x swing นะครับ จะสามารถ วาด graphics ลงบนตัว ของแต่ละคลาสได้ของแต่ละ component ได้นะครับ ในภาษา Java นะครับ เราเรียก control ต่างๆว่า component นะครับ แล้วก็ ก็จะแยกเป็น สอง อย่างก็คือ container กับ component ซึ่ง container ก็คือ เป็น swing ที่สามารถให้ swing ตัวอื่นหรือ component อื่น สามารถ วางลงบนตัวมันได้นะครับ ก็ได้แก่ JFrame แล้วก็ JPanel J อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ส่วน Swing Component อื่นๆ ที่ไม่ใช่ Container ก็จะเป็น Label พวกนี้นะครับ Swing Control นะอันนี้ NetBeans บอกอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็กำหนดเฟรม ขนาด พอประมาณนะครับ จากนั้นคลิกขวา อ่า set layout เป็น null นะครับ อันนี้คือในส่วนของฟอร์มนะ ในส่วนของฟอร์ม แล้วก็ ไปที่ JFrame Property นะครับ ใน แท็บของโค้ดนะครับ เลือกเป็น Generate Resize ในส่วนของ Form Policy แล้วก็ติ๊กถูกตรง Generate Center นะครับ เวลาที่รันโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย โปรแกรมมันจะถูกแสดงที่หน้าจอนะครับ อันนี้คือ ปุ่ม Preview นะครับ ดูตัวอย่างของ ดีไซน์ของเราอ่าอันนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้ารันโปรแกรม ถ้าเราสร้างโปรเจกต์มาแล้วรันครั้งแรกนะครับ NetBeans จะถามหาหา main form ก่อน main main class ก่อนนะครับ ตอนนี้มีอยู่คลาสเดียว อ่าก็คลิกโอเคได้เลย อ่า นี่ เฟรมจะถูกแสดง อยู่กลางจอนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะกำหนด ค่าต่างๆให้กับโปรแกรมของเรากันนะครับ <coughs> ในส่วนของ property ของ form นะครับ ก็จะมี title นะที่ต้องกำหนดคือ ไป อ๋อ sorry sorry คลิก form แล้วก็ title นะครับ คลิก สอง ดี อ่านี่ title ดังนั้นนะครับ เราก็จะเอาคอนเทนเนอร์มาวาง นะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า swing component swing component ใน javax swing เนี่ย เกือบทุกตัวสามารถที่จะวาดภาพ graphics ลงไปได้ เนื่องจากว่า ทุกตัวเนี่ยสืบทอดคลาสมาจาก class object เพราะฉะนั้นทุกตัวจะมีความเหมือนกัน โดยพื้นฐานนะครับ อ่าทีนี้โปรแกรมนี้จริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะวาดภาพวาด graphics วาดเส้นวาดสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้ลงบนตัว JFrame form ได้ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำเนื่องจากว่า ขอให้ JFrame เนี่ยเป็นตัวที่จะวาง component อื่นเท่านั้นพอนะครับ แต่ ผมจะแนะนำให้ใช้ JPanel แทนนะครับ JPanel หรือตัวอื่นก็ได้ อ่าจะใช้ JPanel นะครับ JPanel เนี่ยจะคล้ายๆกับ JFrame นั่นแหละ แต่ JPanel จะไม่มี title bar และ JPanel จะไม่ใช่ top อ่าเรียกว่า top อะไร top level คือไม่สามารถแสดง โดดเดี่ยวเดี่ยวๆขึ้นมาได้เหมือนฟอร์มเหมือน Windows นะครับ มันต้องเอาไปวางลงบน JFrame form อีกทีหนึ่งนะครับ มันถึงจะถูกแสดง นี่คือ JPanel นะอ่ากำหนดความกว้างความสูงให้เท่ากับ JFrame นะครับ ตอนนี้ผมก็อ่าด้วยใช้สายตามองนี่แหละ อ่าก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ นะ ต้องตั้งชื่อ JFrame ไอ้ JPanel ก่อนผมจะตั้งชื่อให้ว่าเป็น Canvas เนาะ Canvas เนี่ยในภาษาอื่นเช่น JavaScript อ่า C Sharp อ่าอะไรพวกนี้ เขาจะใช้ คือ Canvas ก็คือเป็นพื้นที่สำหรับวาด graphics นะครับ <coughs> อ่ะจะทำยังไง ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าขนาดของ ของ JPanel เนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่ อ่าไปดูที่ generate code นะครับบรรทัดที่ ยี่สิบ เนี่ย ตามภาพเนี่ยนะครับ Canvas ของเราคลิกที่ Canvas นะครับ NetBeans ก็จะ อ่าเขาเรียกว่า ก็จะ drag นะครับอ่า ข้อความที่มีชื่อว่า Canvas ให้เป็นสีเหลืองๆนะครับ พื้นสีเหลือง มันจะเห็นว่ามันจะมีอยู่ประมาณนี้อ่าดูตรง set bound อันนี้คือกำหนดตำแหน่ง property สี่ตัวด้วยกัน ก็คือตำแหน่ง ที่ถูกวางลงบนลงบนเฟรมก็คือตำแหน่ง สองตำแหน่งแรก อันนี้คือ ศูนย์ ศูนย์ ก็คือณตำแหน่งที่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ความกว้างความสูงนะครับ ความกว้างความสูงในระบบ coordinate ในการแสดงผลแบบ coordinate ซึ่ง ระบบ Windows แล้วก็ระบบต่างๆเขาใช้กันนะครับ จะมีตำแหน่งที่ ศูนย์ ศูนย์ อยู่บนอยู่มุมบนซ้ายนะครับ อยู่มุมบนมุมบนซ้าย แล้วก็ตำแหน่ง x จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากซ้ายไปขวา ตำแหน่ง y จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากบนลงล่าง อันนี้คือ coordinate ถ้าเห็นเลข สอง ตัวเขียนแบบนี้นะครับ คอมมาคั่น แล้วมีวงเล็บครอบ นั่นคือ คู่อันดับ x y ก็คือตำแหน่ง แกน x และแกน y นั่นเองนะครับ <coughs> ทีนี้ เรารู้แล้วว่าตำแหน่ง ของ JPanel อยู่ตรงนี้ ตำแหน่งของอขนาดของ x ไปขนาดของ JPanel กว้างเท่านี้ สูงเท่านี้ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ เราต้องประกาศตัวแปร ที่เป็น global นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ในทุกๆฟังก์ชันภายในคลาส นะคลาสของเราชื่อ mainForm ผมจะประกาศตัวแปร graphics graphics สอง ดี นะครับ กด Control Space Bar แล้วรอสักครู่หนึ่ง Auto Complete จะขึ้นมา เห็น graphics สอง ดี นะครับ อยู่ในแพ็กเกจ java.awt ถ้าผมพิมพ์เนี่ย เราจะต้องกำหนดการ import เข้ามาเอง นะแต่ถ้าเราใช้ NetBeans Auto Complete ให้ นะ ดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาแล้วกด Enter ก็ได้ จะเห็นว่า NetBeans จะ import เข้ามาให้โดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> เราจะไม่ต้องกังวล เวลาที่เราเขียนโค้ดเนี่ยด้วย Auto Complete อ่าสร้างชื่อ จี สอง จี สอง ดี ก็ได้นะครับ ประกาศไว้ก่อนเนี่ยทีนี้เราจะต้อง insert override method ตัวหนึ่งขึ้นมา ผมคลิกขวา หรือกด alternate insert ก็ได้นะครับ คลิกขวา อ่าแล้วเลือก insert override method ทีนี้อ่ะ <coughs> คลิกในส่วนของ Windows นะครับ จะมี method ตัวหนึ่งชื่อ method paint method paint ตัวนี้นะครับ จะทำงาน อุ้ยโทษทีโทษทีครับ อ้าวเฉยเฉย method paint นะครับ เลื่อนลงไป เราจะเจอตรงนี้ ติ๊กถูกแล้วก็ generate อ่า ตรงนี้ เราก็จะต้องสร้าง graphics นะครับ จริงๆไม่ต้อง this dot paint อ่าไม่ต้องไม่ไปเพราะว่าเราไม่ได้วาด graphics ลงบนเฟรมนะครับ super dot paint graphic อ่า grp อันนี้ไม่ต้องนะครับไม่ต้อง นี้สิ่งที่เราจะทำก็คืออ่าเราจะต้องสร้างพื้นที่วาด graphics จาก Canvas ก็คือ JPanel ของเรานะครับ ด้วยการเอา instance หรือตัวแปรหรือ object graphics สอง ดี ที่เราประกาศไว้ด้านบน ตรงนี้นะครับ มานะครับ จี สอง ดี เท่ากับ canvas อ่าซึ่ง component ทุก component เนี่ยจะมี method ที่ชื่อว่า get graphic นะครับ ซึ่งจะคืนค่าเป็น class ของ object ของ class graphic นะครับ แต่ว่า object ที่เราประกาศขึ้นมาเนี่ยมันเป็น graphic สอง ดี เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่า casting ให้เป็น graphic สอง ดี นะครับ พิมพ์ไปนิดนึงแล้วก็กด control space bar NetBeans จะขึ้น auto complete ให้แล้วก็เราเลือกแล้วกด enter นะครับ ทีนี้ <coughs> ถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ object สำหรับวาด graphics เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้เวลาที่จะวาด graphics นะครับ คือสร้าง object เนี่ยเนี่ยเราสร้างแล้ว เราสร้างแล้วเราต้องรู้ว่าเราจะต้องวาดอะไรต่อไป อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมจะสอนวาดเส้นตรงแล้วก็สี่เหลี่ยมพอนะครับ <coughs> เส้นตรงเราจะวาดยังไง ซึ่ง Object Graphic จี สอง ดี เนี่ย การที่เราจะวาดอะไรลงบน Canvas หรือพื้นที่วาด graphics เนี่ย <coughs> เรามี Object Graphic สอง ดี เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะวาดอะไรลงไปได้นะครับ โดยเรียกใช้ method ของ จี สอง ดี ของ graphics สอง ดี นี่แหละ ซึ่งมันมีเยอะแยะมากเลยนะครับ ก็จะมีที่ที่ผมจะสอนตอนนี้ก็คือ drawline นะครับ ตัวนี้ แต่ก่อนที่จะ drawline นะครับ อ่า เดี๋ยว เอาไว้ก่อน ก่อนที่จะวาดเส้นตรงเนี่ย นี่คือวาดเส้นตรงนะครับ drawline นะครับ เราต้องกำหนดสีแล้วกัน สีที่จะวาดครับ โดยพื้นที่วาด graphics โดย default นะครับ มันจะเป็นสีขาวนะ background นะครับ แต่เราสามารถที่จะ set background ได้ โดย จี สอง set background อ่า อันนี้ color color ผมจะใช้เป็น color black ก็คือสีดำอ่าพิมพ์ไปนิดนึงแล้วก็กด control space bar นะครับ จะขึ้น auto complete มาให้ จากนั้นนะครับ พอ จี สอง set background เสร็จเรียบร้อยแล้ว canvas ของเราเนี่ยจะมีก็จะมีพื้นเป็นสีดำ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ set color ให้กับ จี สอง ดี อีกครั้งหนึ่ง จี สอง ดี set color color ในที่นี้ก็คือ color ที่จะใช้สำหรับ draw หรือ fill นั่นเองนะครับ ผมจะ set เป็น color dot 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 white ก็แล้วกันนะครับ ผมจะวาดวัตถุอันนี้ก็คือมีค่าเท่ากันนะครับ ไว้ตัวใหญ่ตัวเล็ก จะเอาตัวไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับอ่าผม set color เสร็จเรียบร้อย ผมก็จะวาดนะครับ โดยใช้ จี สอง drawline ซึ่งพารามิเตอร์ที่รับก็จะมีอยู่ สี่ ตัวประกอบไปด้วยพารามิเตอร์ตัวแรกก็คือตำแหน่งแกน x ผมใส่เป็น ศูนย์ นะครับ จะเริ่มต้นที่ตำแหน่งมุมบนซ้ายนะครับ โดยใส่ สอง ตัวเป็น ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ความกว้าง ความกว้างผมจะให้มีค่าเท่ากับ canvas นะครับ แล้วก็ความสูงก็จะให้มีค่าเท่ากับ canvas แล้วก็จะอ้างถึง canvas ได้เลยนะครับ canvas dot อันนี้คือความกว้างนะครับ dot width นั่นเอง dot get width นะครับ ถ้า dot width ไม่มี แล้วก็ dot get width อ่า อ่า เสร็จแล้วอลองสังเกตนะครับ กด Control Space Bar เนี่ย เราจะเห็นว่า parameter เนี่ย draw line เนี่ยรับ parameter ที่เป็น int ทั้งหมดนะเราไม่ต้องงงและไม่ต้องสงสัยนะครับว่ารับ parameter อะไร ถ้าเราเขียนโปรแกรมด้วย NetBeans เนี่ยความสะดวก ทำให้เราเขียนโค้ดได้ง่ายและก็เร็วขึ้นนะครับ ลองใช้ดูนะครับอ่าตัวสุดตัวสุดท้ายก็จะเป็นความสูง ผมก็จะ ความสูงตาม ความสูงของ canvas นะครับ get height อ่าเสร็จแล้ว ทีนี้ <coughs> ตรงนี้ถึงตรงนี้มันวาด นะครับ อ่าโปรแกรมของเราก็จะวาดเส้น แต่เนื่องจากว่า การรันโปรแกรมแต่ละครั้งเนี่ยเฟรมอาจจะโหลดทันหรือโหลดไม่ทันโค้ดในส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องหลังจากที่โค้ดโปรแกรมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเราไปดู method component เดี๋ยวกด control แล้วก็คลิก เราไปดูอ่า อ่าอ่าตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า หลัง อ่า set visible อยู่ตรงไหนวะ set low กด control F นะครับ เอ่อ กด control F visible อ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ main form set ก็คือ set visible จะถูกทำเป็น method สุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นคำสั่งสุดท้าย ของ อ่าเราไปดูใน constructor ก็คือ init component set visible จะถูกทำเมื่อ method ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อ method ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราจะต้องสั่งให้ repaint หลังจากที่ ทำทุกอย่างเสร็จ นะครับ เพื่อวาด graphics ขึ้นมาใหม่ นะครับ โดยการเรียกใช้ repaint ซึ่งการเรียกการใช้คำสั่ง repaint ก็คือ class ของเรา main form เนี่ยจะมาเรียกใช้ method paint ให้โดยอัตโนมัติ ก็คือเป็นการวาด graphics เข้าไปใหม่ นะครับ ทีนี้ <coughs> ลองดูนะลองรันดูนะครับ อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวผมขอดูโค้ดแป๊บหนึ่งนะครับ repaint นะครับ paint อ่า เหตุผลนะที่มันไม่ขึ้นมานะครับ color white set background อาจจะเป็นเพราะว่า set background ใช้ไม่ได้ผล แล้ว เรา set color เป็น white อ่า เพราะฉะนั้น ผมจะต้องเอา color เป็นสีอื่นนะครับ เนื่องจากว่า method set background เนี่ย ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไร งั้นผมจะใช้ method อื่น ไปผมจะใช้สีอื่นในการวาดนะ เอาเอาเป็นสีแดงนะครับ ผมจะวาดเส้นสีแดงลงบนพื้นสีขาวนะครับ กด run อ่ะ ก็จะเห็นว่า <coughs> เฟรมของเราเนี่ยจะมีเส้นขีดคร่อมเลย จากมุมบนซ้าย ไปยังตำแหน่งมุมล่างขวานะครับ นี่คือพื้นที่วาด graphics ของเรา อ่ะ มาดู กันก่อนเมื่อกี้อ่ะที่เรา set background ไม่เสร็จนะครับ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งในการ set background เราจะต้อง fill พื้นที่สี่เหลี่ยม อ่า แต่เนื่องจากว่า เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะสอนถึง draw ก็คือวาด สี่เหลี่ยมเท่านั้นเอง อ่ะ งั้นขอเพิ่มไปอีกว่า อ่า เป็นการวาดพื้นที่สี่เหลี่ยมเลยก็แล้วกันนะครับ อ่า เราจะต้องวาดพื้นที่สี่เหลี่ยมไปก่อน ลงไปก่อน ก็คือการ fill ก็คือ ทำให้พื้นหลังเป็นสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้อง จี สอง จี สอง ดี set color ก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็จะใช้ color black อ่า โอเค พอเราได้สีดำเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> เราก็จะทำการ fill นะครับ ด้วย จี สอง ดี fill fillrect นะครับ fillrect นะครับ อ่า สังเกตนะครับว่ามันจะมีพารามิเตอร์อยู่สี่ตัวเหมือนกัน เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับ drawline เมื่อกี้นะครับ ตำแหน่งแกน ตำแหน่งจุดเริ่มต้นของสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ ตำแหน่ง ความกว้างนะครับ อ่า แล้วก็มีค่าเท่ากับ canvas นะครับ ความกว้างของ canvas นะครับ get width เหมือนกัน แล้วก็ canvas dot get height เหมือนกัน อ่า ตอนนี้เราก็ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมแล้ว คราวนี้เราจะวาดเส้นสีขาว ผ่านทะแยงมุม บนพื้นสีดำนะครับ อ่า ก็เหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ เพียงแต่เปลี่ยนสีนะครับ ตรงนี้จะวาดพื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือทำให้พื้นหลังเป็นสีดำนะครับ วาดสี่เหลี่ยม ตรงนี้ก็จะวาดเส้นสีขาว ทะแยงมุม จากมุมบนซ้ายนะครับ ไปยังมุมล่างขวา ของเฟรม ทำให้เราก็จะเห็นตามรูปดังต่อไปนี้นะครับ อ่าอันนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีเส้นสีขาวตัดทะแยงมุม จากมุมบนลงไปมุมล่างขวา มุมบนซ้ายไปลังไปยังมุมล่างขวาของเฟรมนะครับ อ่า นี่นี่คือ การวาด graphics นะในอันนี้ในส่วนของ การวาดเส้น แล้วก็วาด อ่า แล้วก็ การ อ่าเขาเรียกว่าอะไร fill พื้นที่สี่เหลี่ยม การวาดพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ อ่ะ ต่อมาผมจะวาด กรอบสี่เหลี่ยมก็คือการ drawrect นะครับ อ่าทำยังไง หลังจากที่เราได้พื้นสีดำแล้ว set color แล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะต้องทำอีกก็คือ จี สอง d set color เอาเป็น set color อีก เอาเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว อ่า นี่สีเขียว หลังจากที่เราได้ หืม สีเขียวเสร็จแล้วเราก็จะทำการวาดกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ด้วย จี สอง ดี draw นะครับ การใช้งาน graphics เนี่ยจะมีอยู่สองอย่างก็คือไม่ draw ก็ fill นะครับ ในภาษา Java นะครับ อ่า ก็จะ drawrect rectangle นี่ก็จะมี เหมือนกัน เหมือนกันกับการวาด การอ่า fillrect เลยนะครับ ก็ตำแหน่งที่ ศูนย์ ศูนย์ เพียงแค่เปลี่ยนจาก fill เป็นเป็น draw เท่านั้นเองนะครับ ก็ canvas get width เหมือนกัน อ่า <coughs> อ่ะ ลองรันอีกรอบหนึ่ง อ่า ก็จะสังเกตเห็นนะครับ จะมีกรอบ อ่า สีเขียว ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่านะ โอเคนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อ่า ถ้าผมจำไม่ผิด ก่อนที่เราจะวาดเนี่ย เอ่อ มันน่าจะมีอีกตัวหนึ่ง จี สอง ดี มีไหม Dot set width มีไหมฮะ Dot set stroke อ่ะ งั้นเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน อ่าสำหรับการวาดกราฟิก นะด้วยภาษา Java ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอต่อไปนะครับเราจะจะมาว่ากันในส่วนของ การวาดภาพแบบอื่นๆนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ นะ แล้วก็การกำหนดค่าอะไรต่างๆสำหรับ graphics ด้วยนะครับ อ่า สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ